คือบริษัท SNJ นี่เป็นบริษัทผลิตเครื่องสำอางนะคะที่ขายทั้งในประเทศแล้วก็ส่งออกนะคะ ซึ่งโดยทางบริษัทเนี่ยเล็งเห็นถึงความสำคัญของเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะ และมีนโยบายในการทำเรื่อง Green Initiative นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์หรือว่า Green Packaging ที่เรามีการทำโครงการร่วมกับทาง GC อยู่ และเนื่องจากว่า SNJ นี่เป็นผู้ผลิตเราจะมี waste ออกมาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นพวกกระดาษอลูมิเนียม หรือว่าเป็นถังพลาสติก ที่ใส่วัตถุดิบที่เห็นในรูปนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าปกติแล้วว่าไอ้ถังพลาสติกอันนี้จะเห็นทั่วไปในชุมชนเลยว่ามันจะเอาไปเป็น พวกถังขยะซะมากกว่านี้ทีมงานก็เลยมามองว่าเราจะทำยังไงที่จะให้มันเกิด value ของไอ้ตัวถังอันนี้มากกว่าที่เป็นถังขยะ ก็เลยคิดว่าเราจะทำ upcycling มาเป็นไอ้ตัวโคมไฟ เพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าและประโยชน์ของไอ้ตัวถังพลาสติกอันนี้มากกว่าการที่จะเป็นถังขยะค่ะ ก็เลยทางนี้ก็เลยทางดีไซเนอร์ก็เลยคิดออกมาว่างั้นเอาเป็นโคมไฟ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวลองดูนะคะว่าทางดีไซเนอร์เขามีคิดยังไงถึงว่าจะเป็นโคมไฟที่สวยงามออกมาได้แบบนี้ค่ะ
คือว่าจะเห็นว่าเนี่ยถังเนี้ยมันจะถูกเอามาใช้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งในลักษณะของการที่มันเป็นถังขยะอะค่ะ โดยการใช้เนี่ยจะใช้ในรูปแบบเดิม คือเป็นถังเหมือนเดิมนะคะ แต่เราเนี่ยอยากจะเปลี่ยนรูปแบบการใช้เพื่อให้ได้เพิ่มมูลค่าแล้วก็คุณค่าแล้วก็ประโยชน์มากขึ้นนะคะ คือหลังจากที่ทางSNJ ให้ วัตถุดิบมาแล้วนะคะ บริษัทเกษมทรัพย์ก็เอามาทำความสะอาดแล้วก็บดแล้วก็ขึ้นรูปค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เอามาทำขึ้นจริงนะคะ แต่ว่าใช้โมของทางเกษมพลาสติกที่มีอยู่แล้วอะค่ะในการทดลอง แล้วเราก็ค้นพบว่าคุณสมบัติเนี่ยที่เราเห็นของพลาสติกเนี้ยก็คือมันมีน้ำหนักเบาแล้วก็กันน้ำแล้วก็สามารถขึ้นรูปโค้งมนได้ตามโมนะคะ แล้วก็ถ้ามันบางนิดนึงเนี่ย มันสามารถมีความโปร่งแสงได้นิดหน่อยอะค่ะ เราจึงตัดสินใจว่าเราจะทำเป็น Garden Lamp อะค่ะ โดยแรงบันดาลใจของเราเนี่ยนะคะ คือเม็ดฝนหยดน้ำอะค่ะหลังฝนตกอะค่ะ ตั้งชื่อว่า DRIPDROP นะคะ ที่ให้ความรู้สึกสดชื่นนะคะ โดย DRIPDROP อันเนี้ยวิธีใช้ก็คือปักลงบนดินนะคะซึ่งสามารถปรับระดับความสูงได้ตามความสูงที่เราต้องการนะคะ diameter 30 เซนติเมตรแล้วก็ความสูงเนี่ยเป็นขาสำหรับร้อยสายไฟอะตรงที่แสงไฟออกเนี่ย 12 เซนแล้วก็เราสามารถตัดความสูงได้แล้วก็ปัก อันนี้เป็นภาพจำลองที่ DRIPDROP มารวมตัวกันนะคะ เวลาใช้ อันนี้เป็นภาพที่เราทำขึ้นมาคือ ถ้ามีการปรับระดับความสูงอะคือมันจะขึ้นลงได้อะแล้วก็อันนี้สามารถเป็นไกด์ให้ direction หรือว่าเป็นขอบเขตนะคะในเวลากลางคืนก็ให้แสงไฟอะค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ภายในได้โดยการห้อยบนฝ้าเพดานนะคะ เพราะว่ามันมีน้ำหนักเบา แล้วก็แสงที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะ indirect light ก็คือเราสามารถใช้ได้ทั้ง interior แล้วก็ semi outdoor แล้วก็ outdoor ด้วยอะค่ะ เนี่ยค่ะมันจะเป็น indirect light ขึ้นบนฝ้าเพดานนะคะ ถ้ามองไกลๆเนี่ยมันสามารถเป็นลักษณะเหมือนเป็น sculpture มารวมตัวกันนะคะ แล้วเราก็คือเรามีปัญหานิดนึงในการขึ้นโมนะคะ เพราะว่ามันใช้เวลาแล้วก็ค่อนข้างแพงอะเราก็เลยทำ 3D printing ขึ้นมาเพื่อ ทดสอบรูปร่างอะค่ะรูปร่างจริงของมันว่า proportion มันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ทำการใส่ไฟแล้วก็ดูแสงที่ออกมาจริงอะค่ะ คือเราอะตั้งใจที่จะใช้ ตัวถังพลาสติกใช้สีฟ้าเนี่ยที่เป็นสีเดียวกับถังเลยอะค่ะ เพื่อให้คนเนี้ยเห็นว่า มันเปลี่ยน character ใหม่ของถังอะค่ะ แล้วก็สร้าง เพิ่มมูลค่าแล้วก็คุณค่าให้กับวัสดุเหลือใช้ ให้มันเป็นประโยชน์อย่างอื่นต่อไปอะค่ะ